ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับวันนี้พี่ไบค์จะมารับตุ๊กตาบายมิดดี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งตอนนี้เพิ่งทำงานเสร็จแล้วก็แวะมาที่พารากอนนะครับพอดีเห็นว่า แม่น้องบิวตี้นะครับกับน้องสมาร์ทนะมาทานข้าวที่พารากอนก็เลยเดี๋ยวจะแวะเจอกัน ตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่ไบค์มาถูกที่หรือเปล่า <laughs> พี่ไบค์ชอบหลง เดี๋ยวแวะทานข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเอาตุ๊กตาบลายแล้วเดี๋ยวพี่ไบค์จะรีวิวให้ดูนะครับว่าตุ๊กตาบลายรุ่นใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง อุ้ยถึงแล้วไม่ ไม่หลงด้วยดีใจดีใจที่ไม่หลง ว้านี่วันนั้นไม่มีสมาร์ทวันนี้มีสมาร์ทแล้ว วันนั้นสมาร์ทไปเตะบอลไปดูหน้าดูหน้าหน้าใกล้ๆ <laughs> วันนี้มาร์ทกินอะไรเนี่ย
อาไม่อยู่
เอ้ย
นะนี่เขาโฆษณาอยู่ลองดูก่อน
เกมอะไรอ่ะ หยอดไปยังเนี่ย
ยังครับนี่เขาเล่นโฆษณาให้ดูก่อนมันจะดู
อ้า หล่น
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกนิดนึงอีกนิดนึง ได้แล้ว
ได้กี่ตัวคะ
ได้สอง ดีใจจัง ได้สองตัวเหรอ
พี่ไว้ จริงแล้วก็มีตัวแบบ โอ้ยสวย อร่อยไหมพี่ไบ
อร่อย
พี่ไบลองชิมหน่อย ดึงเลย
อ่าตอนนี้ถึงร้านแล้วนะฮะวาร์ปมาเร็วมากเลย วันนี้ไปมาหลายที่มากนี่รุ่นใหม่พี่โกเขาใช้ชื่อรุ่นว่าอะไรอาชาอาวิล่าเป็นแบบว่าผิวสี นี่ไงสวยไหม
พี่โกเคยเห็นตัวเนี้ยเป็นรูปโปรโมท
ใช่สวยมาก
ชุดสวยมาก
ใช่เดี๋ยวเราจะรูปมาแปะให้ดูด้วยว่าพอแต่งตัวออกมาแล้วเป็นยังไงนี่ไงเป็นอย่างเงี้ยสวยเนาะ
สวยมาก
สวยทุกชุดเลยคือในอุปกรณ์ในกล่องอ่ะเขามีมาให้หลายหลายอย่างมากไอ้สีม่วงๆนี่คืออะไรอ่ะ
ต่างหูเปล่าใช่ต่างหู
ต่างหัวโอโอโอแซบแล้วจะบอกว่าแว่นนางเป็นแว่นแบบว่าเหมือนเลนส์ประหลอดอะ
อืม
เปรี้ยวมากนะครับแล้วก็มีโค้ทให้แล้วก็ชุดก็จะเป็นแบบว่าเป็นเสื้อสีฟ้าอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็กางเกงก็จะเป็นกางเกงแบบเหมือนแนวผู้ดีอะ
เราเห็นอะไรมีกล่องเล็กๆอีกสองกล่อง
ใช่มิดดี้ปกติไม่เคยเอามิดดี้มาโชว์พอดีอันนี้มีแบบว่าคนฝากสั่งมามีลูกค้าฝากสั่งมา
ใช่เปิด pre-order ไว้
ใช่นะครับรุ่นนี้มาใหม่เหมือนกันนะใช้ชื่อรุ่นว่า Smiley อะไรสักอย่าง
วอฟเฟิล
Smiley Waffle ใช่แล้วนี่
เขาเป็นอะไรนะคนเนี้ย
เป็น รุ่นอะไรสักอย่าง แต่ว่าเหมือนทำขนม
อ๋อไม่ใช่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 เราไปเข้าใจผิดไอ้พวกอลิสพวกอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นางเป็นเหมือนแบบร้านทำขนมอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือมงกุฎนางน่ารักมาก
อืม
คือแบบเป็นที่คาดผมแล้วก็มีแบบ
เนี่ยมาดูใกล้ๆหน่อย
นี่ไง เป็นไอติมเหมือนเป็นโคนไอติมโคนวอฟเฟิลอะไรอย่างเงี้ยพี่โก น่ารักเนาะ
อืม นี่ก็เดี๋ยวเตรียมส่งลูกค้า
ผมเป็นสีเหลืองใช่ ตัวนี้ไม่ได้แกะนะ วันนี้แบบว่ามาขำๆ มาแบบว่า ทำ vlog เล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
หัวฟู
แต่ว่าได้ตุ๊กตาด้วยสองตัว แต่ว่าให้น้องบิวตี้กับน้องสมาร์ทไป เพราะว่าบิวตี้กับสมาร์ท หยิบไม่ได้เลยสักตัว <laughs> เลยให้น้องไปคนละตัวนะ แล้วก็มีนี่ด้วยเกรซี่มาเพิ่มด้วยนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบว่าบอกเลยว่าต้องติดร้านตลอดเนาะ
มาเท่าไหร่หมดเท่านั้น
ใช่ เพราะว่าแบบน่ารักมากอ่ะ โอ้ นี่นะครับ ตอนนี้ที่ร้านมีอะไรจะโปรโมทไหมพี่โก
โอ้ มีเยอะแยะมากเลยอ่ะ
ใช่
คิวตี้ดูที่พุบซี่สลามวันนี้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ แล้วก็พวก Monster High คือจะบอกว่าที่ร้านตอนนี้ Monster High อ่ะจัดเต็มมากนะ
ยังจัดเต็มอยู่
ใช่ ต่อให้เขาแบบว่าเลิกผลิตไปแล้ว
ใช่น้องๆหลายคนถามว่าทำไมพี่แบงค์ไม่รีวิว Monster High เลย
นั่นน่ะสิ ทำไมพี่โกไม่ให้รีวิวเลย
เพราะว่า ไม่ใช่คือรุ่นรุ่นเก่าๆเราเคยรีวิวกันไปหมดแล้ว
อ๋อ พวกรุ่นใหม่ๆ
แล้วรุ่นใหม่ๆเขาก็ไม่ออกเพราะว่าเขาประกาศเหมือนจะเลิกผลิต
มันยังไม่มีเนาะใช่ เหมือนจะนะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเลิกผลิตหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะเลิกผลิตเลยคือ Ever After High
อ่าฮะ
แต่ Monster High เขาประกาศว่ายังไม่เลิกผลิต แต่ว่ารุ่นล่าสุดที่เขาขายออกมาก็คือ เกือบสองปีแล้วนะ
ใช่ แต่ไม่เป็นไร เอาไว้เดี๋ยวถ้าเกิดอยากจะแกะกล่องไหนไว้ก็แกะรีวิวเล่นๆแล้วกันเนาะ หรือว่าน้อง
อาจจะมาแบบเป็นสอนว่าทำพงทำผมทำหน้าอะไรอย่างนี้
ๆใช่ อุ้ยมีคนถามไง Hairorable มีฝรั่งถามมาด้วยนะ
ว่า
ว่า Hairorable พี่ไบร์ททำผมม้วนๆลอนๆยังไง เพราะว่าถ้าเกิดคนที่ดู ไอ จี PONYTHSHOPs ใช่ไหม จะเห็นตัววิลโลหรือว่าตัวแบบว่าโนอาอะไรอย่างเงี้ย ผมเวลาแกะมาจากกล่องมันจะฟูๆไง แต่ว่าพี่ไบร์ทเอามาหวีให้มันเป็นลอนๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย นางก็เลยแบบถามว่าแบบว่าอะไรนะ
อืม
how did you do อะไรสักอย่าง
อ่าฮะถามมีคนมาถามเหรอ
อืมเอาไว้เดี๋ยวทำแบบทำคลิปสอนทำลอนตุ๊กตา
อืม ทำคลิป โอเค
โอเค วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย vlog เล่นๆ บ๊ายบาย